ผมอยู่ทั้งวันนะ
ไอ้หมีไปลงเข้า เอาเข้าเข้าไม่ได้แล้ว
นี่ไงเขาลุยน้ำเนี่ย ข้าวมาให้หมา
อยู่บนนู่นน่ะ
เอาข้าวมาให้หมาเนี่ย
มาเดี๋ยวช่วยเอาข้าวให้
นู่นอยู่บนโบสถ์
หมาเหรอ คือผ่านมาครับแล้วก็เห็นสุนัขกับน้ำเนี่ยมันท่วมอยู่ที่วัดโพเลื่อน แล้ววันนี้สุนัขอยู่บนโบสถ์มากเลยพอดีคุณลุงบอกว่าช่วยเอาข้าวไปเลี้ยงหมาที่โบสถ์ได้ไหมลุงชาญได้เลยครับโอ้โหใจรักหมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาต้องอาศัยคนนะวันนี้ไม่มีที่อยู่แล้วสุนัขทั้งหมดที่วัดโพเลื่อนเนี่ยแล้วก็ สุนัขสัญจรไม่มีเจ้าของก็มาอยู่บนโบสถ์ วัดโพเลื่อนแล้วผมกำลัง จะเอาข้าว ไปให้หมา ทงทางท่านนายกวีระเจริญรอดกับ ลูกนกด้วยนะครับก็เตรียมแล้วเดี๋ยว อยากไปดูว่าจริงหรือไม่จริงตามมาดูครับ
โบสถ์ดีไปสักขึ้นนะ
โอ้โห
ถ้าไม่ดีก็เต็ม
วีระอยู่ข้างหลังเนี่ย ใครไม่มีหมาอยู่ที่อาศัยมาวัดโบสถ์เลยเออมา วัดโพเลื่อนเลยครับ
ไปครับไปกินไปไป ไป
ใครมีอาหารช่วยบริจาคให้ลุงชาญมาให้หมาที่วัดโพเลื่อนครับ แล้ว
ยัง
มาก็กลางคืนมันจะขึ้น ขึ้นมาได้เยอะด้วย
เมื่อคืนป้าดูสี่ทุ่มมาดิ
ขึ้นใช่ไหม
น้ำนิ่งเอ้ยไม่ใช่นิ่งนะนะ
นั่นจะ อ๋อนิ่งตอนสี่ทุ่ม
กลัวอยู่เหมือนกันนะ
อยากนิมนต์หลวงพ่อนอนบนหอสวดมนต์ดีกว่าจำวัดบนนี้
เอาว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นข้างบนน่ะ
อ่าเพราะว่าอันตรายกระแสไฟแล้วหลวงพ่อจำวัดข้างบนมีครับอ๋อ
แกะเอาละแกะบ้างแล้วแกะบ้างแล้ว เราป้ากัน
อ๋อขึ้นไปก่อน
ม้วนม้วนม้วนข้างบน
ครับ